สวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Good Pizza Great Pizza นะฮะใน part ที่ สอง วันนี้นะครับผมก็เราจะมาทำ pizza ต่อจากใน part ที่แล้วนะฮะซึ่งเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยก็คือ part แรกของเรานะครับผมเราได้ขาย pizza ให้กับลูกค้าไป ไป สาม วันนะฮะไป สาม วันโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มเล่นในวันที่ สี่ กันนะฮะตอนนั้นเนี่ยเราทำเรามี pizza เอ่อมี pizza ซอสใช่ไหมมี pizza ซอส pizza ชีสแล้วก็หน้าเปปเปอโรนี่นะครับทุกๆคน ก็ ในวันแรกกับวันที่สองเนี่ยได้กำไรมาค่อนข้างเยอะเลย แต่วันที่สามเนี่ย วันที่สามนี่เอาได้กำไรมาประมาณสิบเหรียญเองแบบน้อยมากๆเลยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปต่อวันที่สี่กันเลยครับไปเลย โอเคครับผมอ่ะครับลูกค้าคนแรกครับผมฉันไม่มีเงินเลยแต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญสุดพิเศษสำหรับแลกเปลี่ยนเป็น pizza ได้ไหม อ๋อได้ครับได้จะให้อะไรมาล่ะ เดี๋ยวอ๋อเขาไม่ได้ request อะไรใช่ไหม ทางนั้นเราก็เอาเป็นเป็นมะเขือเทศแล้วก็ เป็นชีสครึ่งหนึ่งไหมชีสครึ่งหนึ่งแล้วก็เปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่ง เซิร์ฟหั่นหั่น โชะทุกคนเขาไม่มีเขาไม่มีลายขวางให้เรานะแบบให้เราแบบตัดเองนะครับทุกคนในวันที่สี่คือในในสามวันแรกอ่ะเขาจะมี guideline ให้เรานะแต่ตอนนี้คือเขาไม่มีให้เราละ อืมขอบคุณมากๆเลยนะเอ๋อก็เขาให้เงินมาสิบเหรียญไม่ใช่เหรอ โอเคไม่เป็นไรฉันยังไม่ได้รดน้ำเลยอ่ะเธอทำแทนได้ไหมฮะรดน้ำ อ๋ออ๋ออ๋อ น้ำฮะ อ๋อทุกคนเขาให้นี่เรามา เขาให้เอ่อ กระถางต้นไม้ โอ้ <laughs> โอเคอย่าลืมทำแบบนี้ทุกวันด้วยนะแล้วแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นในภายหลังเองโอ้โหมันต้องแบบโค้งมนสวยงาม โอเคครับผมอ๋อได้กระถางต้นไม้มานะได้ของแบบมาตกแต่งร้านนะ เออ โอเคฮะอ่ะคนต่อไปครับผม เออฉันชอบ pizza นะแต่ว่าแค่กับซอสเท่านั้นนะนะเออแต่ว่าเปปเปอโรนี่สักข้างหนึ่งแล้วก็ oven twice อบสองรอบเหรอใช่ไหมอบสองรอบ โอเคก็คือ มีมีอันนี้แล้วก็มีเปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมโอเค ประมาณนี้ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ลดลงไปเยอะมากแล้วครับทุกคนอ่าอบแล้วก็อบอีกรอบหนึ่งไหม อบอีกรอบหนึ่งปั๊บแล้วก็หั่นฮะทุกคนหั่นหั่น หั่นหั่นเซิร์ฟโอ้โหเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างน้อยเลยอ่ะ โอ้แจ่มเลยโอ้โหได้หนึ่งเหรียญเหรอเฮีย อ๋อสวัสดีฉันขอ pizza เอาครึ่งหนึ่งเป็นเปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งเป็นชีสนะแล้วก็อย่าใส่ซอสเลยนะไม่ว่ายังไงก็ตามได้เลย โอเคครับเขาขอเป็นครึ่งหนึ่งเป็นชีสนะครับทุกคนครึ่งหนึ่งเป็นชีสแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นเปปเปอโรนี่ อ่ะไป แล้วก็อย่าใส่ซอสเด็ดขาดนะเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราเร่งเครื่องเลยกันนะเร่งเครื่องเลยเราต้องทำความพึงพอใจให้กับลูกค้าหน่อยครับตอนนี้ ความพอใจให้กับลูกค้านะครับผมโอเคตัดแบ่งให้สวยงาม แปดชิ้นนี้มันโอเคไหมนะแปดชิ้น ปุ๊บอ๋อทำงานอย่างนี้ต่อไปนะโอเคครับขอบคุณมากครับเชิญลูกค้าคนต่อไปเลยครับต่อไปอ๋อฉันขอครึ่งหนึ่งเป็นเป็นชีสนะนะแล้วก็ที่เหลือเองอ่าโอเคครับครึ่งหนึ่งเป็นชีสอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นว่างเปล่าใช่ไหม ต้องใส่ซอสไหมเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นชีสครึ่งหนึ่งว่างเปล่าอ่ะโอเคจบอย่างนี้ไปจ้าไปเลยไปเลย โจ๊ะโจ๊ะอืม ตัดตัดโหตัดไม่ตรงเลยอะ <laughs> ไม่นะตัดไม่ตรงเลยรีบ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 มากครับตอนนี้รีบมากรีบมากส่งไปโอ้โหแจ่มมากเลยนี่แหละคือเชฟที่ฉันชอบโอ้โหไปเลยครับผม เออเออว่าแต่วันนี้เป็นไงบ้างฉันอยากได้เปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งที่ไม่มีซอสอะนะเปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งที่ไม่มีซอสเหรอ เออก็ได้แต่ว่า แล้วคุณต้องการชีสไหมอะเปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งที่ไม่มีซอส อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมเปปเปอโรนี่ครึ่งหนึ่งที่ไม่มีซอสอ๋อต้องต้องใช่แหละ แล้วแล้วเขาต้องการชีสไหมอ่ะผมทุกคนแล้วเขาต้องการชีสไหม โอเคครับเสิร์ฟเลยนะ อันนี้คือตาม request นะตาม request เลย ปุ้งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลบเก้า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านไม่ทันทำไมมันลบเก้าอ่ะเมื่อกี้ refund เหรอ เมื่อกี้ refund แน่ๆเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยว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  เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรผมยังอ่านไม่ทัน เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอ่านไม่ทัน ไม่ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มี refund เฮ้ย แต่ก็จะดีที่วันนี้เราได้กำไรมานะครับทุกคนแต่ว่าทำไมมัน refund อ่ะ เราก็ใส่เปปเปอรี่ไปครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ Total for half and half pizza put topping only one of side เราก็ ใส่ไปฝั่งเดียวนะหรือว่าแบบมันหรือว่าแบบมันเลยมานะทุกคนมันอาจจะเลยไปนิดนึงก็ได้เขาเลยนึกว่าแบบเป็นเป็นสองฝั่งหรือเปล่าเดี๋ยวไว้ลองดูไว้ลองดูเดี๋ยวผมจะเพิ่มเพิ่มซอสเหรอนี่มันซอสอะไรอ่ะ อันนี้มันซอสซอสเนื้อเหรอครับเนี่ยทุกคนเป็นซอสเนื้อไหม sausage นะครับผม โอเคเดี๋ยวเพิ่ม sausage ไปยี่สิบเหรียญอ๋อเป็นอ๋อชิ้นละสามใช่ไหมฝั่งละสามแล้วก็ แบบนี้โอเคครับ อ่าแล้วก็ต่อไปเราเพิ่มโต๊ะไหมเราจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนถ้าเราเพิ่มโต๊ะอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มอู้เยอะเลยเพิ่มมาครับผมผมอยากได้นี้มากเลยผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้ไกด์ไกด์ของท็อปปิ้งร้อยยี่สิบห้าเหรียญ เก็บไว้เก็บไว้โอเคครับผมไปมาต่อมากันเลยวันที่ห้าครับผมมาครับผมวันที่ห้าแล้วขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะโอเค sausage pizza แล้ว sausage pizza ชีสก็ด้วยนะขอทำให้แบบแปดชิ้นอ๋อ sausage แล้วก็ชีสโอเคได้เลย sausage แล้วก็ชีสนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราใส่ใส่นี้ไปก่อนแล้วก็ใส่นี้ตามลงไปนะครับผมเขาขอ sausage แล้วก็ชีสใช่ไหม อันนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอเคไป โอ้โหแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้เราใช้เงินไปเยอะมากนะทุกคนเขาขอเขาขอแปดชิ้นด้วยนะฮะหนึ่ง สองสามสี่เออเนี่ยแปดชิ้น ไป ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ โอ้ได้ทิปอีกสามนะครับผมทำงานได้ดีมากเลยต่อไปเนี่ย perfect นี่คือ pizza ที่ดีที่สุดนะครับผมโอ้โอเคกำลังดีกำลังดี มาฮะต่อไปครับผมลูกค้าคนต่อไปมาเลยครับผมมาดินี่ไง sausage อ่ะฮะ อ๋อได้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  sausage ใช่ไหมโอเคโอเค sausage อันนี้น่าจะหั่นหกชิ้นพอไหม หั่นหกส่วนพอหกส่วนนี่ต้องยังไงนะหนึ่ง อ่ะเอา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 สี่ชิ้นเอาสี่ชิ้นสี่ชิ้นไปเลยแล้วกัน <laughs> ผมลืมวิธีการหั่นหกชิ้นอ่ะเออซีเรียสเนี่ยฮะเอาชีสมีชีสด้วยเหรอเอาไม่เอาชีสเหรอขอโทษ โอ้โหนึกว่าแต่ต้นชีสด้วยถ้าจะถ้าจะได้ pizza ที่มีเปปเปอโรนี่แล้วก็มี sausage ด้วยน่ะได้เลยครับ อันนี้คือเขาเขาไกด์เราเพิ่มเหรอ อันนี้คือยังไง อ๋อเป็นสูตรเพิ่มมาอีกทีนึงอ๋อวางตามจุดนะครับผม อ๋อเดี๋ยวถ้าหกชิ้นจะเป็นมุมนี้ใช่ไหมหกชิ้นจะเป็นหนึ่งสองสามเป็นกากบาทแล้วก็ตรงกลางนะฮะ โอเคได้ มาครับผมมา แล้วก็ชีสนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป ไปแล้วครับไปเลยครับ อันนี้ก็ จะมี ตัดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมเออ ตัดไม่สวยเลยว่ะ โป๊ะอ้อขอบคุณนะสำหรับ pizza ได้ติปมาอีกสองเหรียญนะครับทุกคนแจ่มครับขอบคุณมากครับ มาลูกค้าคนต่อไปครับผมเฮ้ยไอ้หนูฉันอยากได้ฮะ อ๋อลูกชายของฉันเบเบนจามินนะเขาบอกว่าเขาอยากได้ pizza น่ะนะเขารัก pizza มากๆเลยเออฉันชื่อเจมิสันแล้วก็ยังยังยังไงก็ตามนะยังไงก็เรียกฉันว่าเจมี่แล้วกัน เออฉันคิดว่าฉันอยากได้ชีส pizza นะวันนี้แล้วก็ช่วยโยน sausage ลงไปสักครึ่งหนึ่งฉันอยากจะช่วย slice breakfast tomorrow I will save เอ่อขออีกรอบผมขออีกรอบ one pizza cheese one pizza with cheese and half sausage please โอเค one pizza with cheese นะครับผม and half sausage หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะอย่างนี้ไหม จะว่าไปเมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยวผมใช้เงินเยอะมากเลยทุกคนผมใช้เงินเยอะมากเลยเอ่อสองชิ้นแล้วกันไป โอ้นี่แหละ pizza ที่ฉันชอบโอเคแต่ไม่ไม่ให้ทิปเหรอ อันนี้เออพี่จะก็จะขอจะ ขออีกได้ไหมงั้นเหรอเออขอเออเอออะไรก็ได้เธอขอบคุณนะโอเคได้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 อยากกินก็ทำให้แล้วกัน มาแค่นี้แหละไป <laughs> ไม่อยากไม่อยากใส่เยอะเดี๋ยวขาดทุนคือตอนนี้เงินเงินเหลือน้อยมากเลยอะขอโทษขอโทษ ตอนนี้เงินเหลือน้อยมากเลยแค่นี้พอนะ ไปขอบคุณมากๆเลยเออโอเคครับ วันนี้ได้เงินบ้างไหมเนี่ยวันเนี้ย รู้สึกว่าขาดทุนนะวันนี้เอาจริง โอ้โหได้มาสิบสามเหรียญนะครับทุกคนรดน้ำต้นไม้ครับรดน้ำต้นไม้คุณป้าอ้าวคุณไม่ใช่คุณป้าคุณลุงเหรอ sausage โอเคครับมา sausage ใช่ไหมได้ครับลุงผมขอใส่ซอสนะครับตรงนี้แล้วก็ sausage หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไปครับ อ้าว ไม่มีชีสแล้วคุณผมจะรู้ไหมเนี่ยพอผมให้ชีสไปลุงก็ไม่เอาเนี่ย โอ้โหฉันขอ pizza เปปเปอโรนี่แล้วก็ sausage นะได้เลยครับ pizza เปปเปอโรนี่แล้วก็ sausage อ่ะหรือว่าทุกสูตรมันต้องมีชีสวะทุกคนอ่ะใส่ชีสไปเลยใส่ชีสไปเลย pizza เปปเปอโรนี่แล้วก็ sausage นะ เอางี้เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งชีสทั้ง pizza ลงไปเลยนะครับผมไม่ใช่ดิใส่ทั้งชีสทั้งมะเขือเทศทั้งซอสไอเนี่ยลงไปเลยนะแล้วกัน เออ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนผมจะลองใส่ลงไปเลยนะฮะอันนี้คืออะไรอันนี้อ๋อเป็นสูตรที่ได้ได้เข้ามาใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวลองทำแค่ตามสูตรตรงนี้แล้วกันนะทุกคนก็คือทุกหน้าเนี่ยจะมีแบบทุกหน้าจะมีเป็นซอสแล้วก็มีชีสโปะลงโปะคลุมลงไว้นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่า เราใส่ทั้งสองอย่างไปเลยแล้วกันถ้าลูกค้าเขาไม่ request อ่านะ อันนี้ก็หนึ่ง สองสามแปดชิ้นแล้วกันนะครับผม ขอให้ชอบขอให้ชอบขอให้ชอบ อ๋อขอบคุณนะนี่มัน pizza สำหรับจอมเวทเลยเหรอเนี่ยจอมเวทยังไงวะ คนต่อไปอ้าสาวคนพิการเหรอซ่า อ๋อ อยากกินซ่าโอเคครับผมอยากกินซ่าได้ได้ได้ เอาตัวแพงสุดให้แล้วกันนะฮะ จะได้กลับมาเท่าไหร่นะตัวแพงสุดเนี่ยอยากรู้จังเลยหกชิ้นนะหกชิ้นหนึ่งสองสามแบบนี้อ่าแล้วก็เสิร์ฟไปเลยครับผม ได้ทิปไหมได้ทิปไหมอ่าไม่ได้ทิปแต่ก็ทำต่อไปนะอ้าว เมื่อกี้ได้ขาดทุนไหมนะเมื่อกี้ได้ทิปมาน้อยมากเลยนะทุกคนโอ้ชีวิตฉันตอนนี้มันแย่มากๆเลยนะแล้วก็ฉันเองก็ไม่มีเงินที่จะเอามา พกติดตัวด้วยช่วยช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมดิอ๋อช่วยได้ช่วยได้ครับผมขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย โอเคครับแล้วเขาโอเคเขาไม่ได้ต้องการอะไรเนาะถ้างั้นให้แป้งโง่ๆไปแล้วกัน ขอบคุณมากๆเลยได้ครับผม achievement ปลดล็อกนะ achievement ปลดล็อกครับผมเลี้ยง เลี้ยงให้กับคนที่โอ้โห เราเป็นคนมีหัวใจมีเพื่อนนะทุกคนมามารับมารับมา โอเค มาคนต่อไปครับผมตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะ เออฉันขอชีสครึ่งหนึ่งชีส half แล้วก็ pep ได้เลยครับชีส half pep ใช่ไหมชีส half pep ชีส half pep ชีส half pep นะครับผม ชีส half pep หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันต้องเป็นอย่างนี้อ่ามันมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าตามที่ลูกค้าเขาขอมันมันต้องเป็นอย่างนี้นะทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงไหมนะ อ่ะ แปดชิ้นแล้วกันแปดชิ้นเอาเป็นแบบ common common แปดชิ้นแล้วกันนะฮะ ฮ่าฮ่านี่แหละถูกต้องถูกต้องเลยโอเค เอาละเอาละ ลูกค้าคนต่อไปคุณผู้หญิงฉันชอบเปปเปอโรนี่แล้วก็อ้าวร้านปิดไม่ คือถ้าสามทุ่มแล้วร้านปิดเลยใช่ไหม วันนี้นะผมเราได้มาสี่สิบเอ็ดเหรียญได้ทิปมาสองนะครับโอ้โห กำไรแปดเหรียญ โอ้โหเราชาติไหนจะได้ของวะเนี่ย โอ้ ไม่นะ อ่าครับวันที่เจ็ดฮะวันที่เจ็ด ฉันขอเปปเปอโรนี่นะเปปเปอโรนี่มันดีมันดีมากๆเลยแล้วก็ ใส่ซอสไปด้วยนะเปปเปอโรนี่แล้วก็ซอสนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องหั่น pizza โอเคเปปเปอโรนี่ แล้วก็ชีสนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเราต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับทุกคนคือถ้าถ้าอ้าว เฮ้ย เชี่ยทุกคนเขา เขาไม่ให้ผมหั่นผมลืม โหผมลืม ไม่เชี่ยเอ้ย อาลืม เขาไม่ให้เราหั่น แย่แล้วแย่แล้ว โอ้เสิร์ฟไปยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็ finish the quest โอ้โหโหเมื่อกี้เรา refund ฉันขอซอสเสร็จแล้วก็ไม่ต้องหั่นนะโอเคได้ครับซอสเสร็จแบบไม่ต้องหั่นนะครับทุกทุกคนเอาเป็นเดี๋ยวผมขอใส่เปปเปอโรนี่ด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมอยากลองทำตามสูตรไงลองทำตามสูตร เปปเปอโรนี่ก็ประมาณนี้ใช่ไหมเปปเปอโรนี่ ผมว่าถ้าผมให้ไปอ่ะเขาต้องโวยว่าแบบเอ้ยทำไมผมถึงใส่เปปเปอโรนี่ไปแน่ๆเลยว่ะ ลองดูลองดู โอ้ไม่มีอะไรจะพูดนะแค่นี้ก็โอเคแล้วโอ้โหเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อย่างต่ำเลยอ่ะ อือหือ one pepperoni แล้วก็ sausage dark crust ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่รู้อะไรคือ dark crust one pepperoni sausage เหรอยังไงวะคือคือยังไงอ่ะหมายถึงหมายถึงสองเหรอสองออเดอร์ใช่ไหม one pepperoni one sausage อย่างเงี้ยใช่ปะ ทำยังไงอ่ะทุกคนไม่นะ ผมผมโลกมากเลยตอนนี้ผมโลกมากเลย อ่ะอ่ะ อันเดียวเหรอ เอาโอ้โหเอาจริงดิใส่อ้าว ยังไงเนี่ยโอ้โหทุกคนเงินผมจะหมดแล้วอ๋อฉันมาที่นี่เพื่อขยายธุรกิจนะฉันขอสั่งเปปเปอโรนี่ได้ไหมได้ครับได้ได้อ๋อแย่แล้วแย่แล้วเปปเปอโรนี่โอเคครับอือหือทุกคนคือตอนนี้ ตอนนี้อาการผมคือแย่มากเลยอะ อันนี้วางทิ้งได้ไหมอันเนี้ย อ่ะเอาไปเข้าต่ออีกรอบนึงแล้วกันเอาไปทิ้งนะครับผม ไปปั๊บ อ๋อให้ความสนใจสักหน่อยก็ดีนะฮะ ผมทำอะไรผิดวะเนี่ย เชื่อเอ้ย เออฉันขอชีสนะฉันขอชีสแล้วก็หั่นสองชิ้นครึ่งหนึ่งโอเคเขาต้องการแค่ชีสนะครับผม อันนี้เอาทิ้งไปเลยได้ไหมเนี่ย อ่าทิ้งไปอือหือ อย่างนี้เหรอ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอร้องขอร้อง โป๊ะอ๋อได้เงินแล้วโอ้โหนี่แหละที่คือ pizza ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกโอ้โห ทำไม pizza ทำยากจังวะอ๋อเฮ้ยพอฉันขอ pizza วันนี้เป็นเป๊ปแล้วก็ sausage นะ ได้เลยครับ pizza เป๊ปแล้วก็ sausage pizza เป๊ปแล้วก็ and sausage เหรอ จะสามทุ่มแล้วจะสามทุ่มแล้วต้องรีบเสิร์ฟจะสามทุ่มแล้วต้องรีบเสิร์ฟปึ๊บเออหั่นไหมหั่นไหมหั่นหั่นแหละหั่นหั่นหั่นขอร้องเถอะหั่นเถอะไป ไป เสิร์ฟโอ้โหได้เงินศูนย์จุดหนึ่งสี่ดอลก็ก็โอเคมันอย่างน้อยก็ได้เงินอ่ะ อ๋อ โอ้ทุกคนหกสิบสามเหรียญนะฮะ อือหือโอ้โหขาดทุนไปเหรียญหนึ่ง โอ้ อะไรวะเนี่ย อือหือ supply ยูสี่สิบห้า refund ถ้าเราไม่โดน refund จะโอเคกว่านี้โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย อ่าเพิ่มเพิ่มเห็ดหน่อยเพิ่มเห็ด คือตอนนี้ผมใช้เงินอย่างเดียวนะผมผมไม่สนละวันที่แปดของเรานะครับผมอันนี้คืออะไร achievement ขอปลดล็อก achievement ก่อนนะเก็บเพจเก็บเพจโอเค อันนี้ฉันบอกว่าในเช้านี้ฉันอยากมี pizza ในความฝันนะ eggplant eggplant pizza have a lunch ฮะ คือยังไงเหรอโอเคดูเหมือนว่า อ๋อโอเคครับผมก็คือไอ้นี้เหรอโอเค เราได้ไอ้นี่มาเก้าสิบนะครับแล้วก็เป็นมะเขาเรียกอะไรนะไออะไรม่วงๆอ่ะมะเขือม่วงเหรอใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร eggplant pizza Can I get fresh eggplant pizza eggplant eggplant นี่น่าจะเป็นชื่อของไอ้ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าผมไม่รู้ชื่อมันนะแบบชื่อชื่อภาษาไทยอ่าแล้วก็ให้เขาให้ผมทำ pizza ตัวนี้นะครับทุกคน เออแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมขอมั่วๆก่อนแล้วกันนะก็คือใส่ซอสใส่ชีสแล้วก็ใส่นี่เหรอ เฮ้ยทุกคนถ้าถ้าเราถ้าเราปลูกอะไรพวกนี้เองอ่ะ แล้วเอามาใช้อ่ะเราไม่เสียเงินเว้ยทุกคน โคตรดีโอเคครับเดี๋ยวขอ ขอหั่นนะฮะคุณแม่ ไป โอ้ได้เงินด้วย หนึ่งจุดสามหก โอเคครับผมขอให้เป็นวันขอให้ความฝันของเธอเป็นจริงนะขอบคุณมากครับ นี่เราค้าขายได้กะมากก็จะมีคนมามากินกับเราทุกคนฉันอยากได้ชีส pizza ที่มี sausage แล้วก็ sausage and a sausage pizza with cheese เอ่อ ชีส pizza ที่มี sausage ใช่ไหม แล้วก็ sausage pizza ที่มีชีส ได้ ได้ชีส pizza ที่มี sausage นะครับผมอ่ะชีส pizza ที่มี sausage นะฮะแล้วก็แล้วก็ sausage pizza ที่มีชีสอ้าวก็ เอ๊ะก็ถูกนี่ป่ะคงไม่ใช่แบบเสิร์ฟอันเดียวจบใช่ไหม อ่าจริงด้วยโอเคโอเค สองกล่องนะฮะสองกล่อง ไปเลย ขอให้ผมได้เงิน โอ้ได้มา หนึ่งจุดเก้า โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง ขอบคุณมากครับ อ่ะ ชิ้นต่อไปครับผม เอ่อฉันขอเห็ดซอสเห็ดเปปเปอโรนี่แล้วก็ชีสใส่มันทั้งหมดลงไปใน pizza เลยนะได้โปรดเลย แล้วก็ขอ ขออบสองรอบได้เลยครับผม มาฮะ คราวนี้เขาขอใส่ทุกอย่างเลยนะฮะ ใส่ทุกอย่าง ใส่ ใส่ซอส ใส่ชีส ใส่เปปเปอโรนี่นะครับผม ใส่เปปเปอโรนี่ ใส่ sausage แล้วก็ใส่ mushroom นะ เขาเขาไม่ขอแค่ eggplant โอเค เขาไม่ขอแค่ eggplant ไปครับผม ไปครับ อบอีกรอบนึง มาครับผม แล้วก็หั่นไปเลย อ่าฮะยัดใส่กล่องไปเลย เสิร์ฟไปดี ได้มา หนึ่งจุดหก เหรียญ โอเค ขอบคุณมากครับคุณย่า โอ้โห ผมกำลังฟื้นฟูกลับมาว่ะ ฉันอยากได้ pizza ที่มีเปปเปอโรนี่วางอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ใส่ sausage บนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวนะ อะไรนะ เปปเปอโรนี่ใช่ไหมโอเค อืมก็คือจะเป็น จะเป็นซอส จะเป็นชีสนะครับผม มีเปปเปอโรนี่ แล้วก็มี sausage วางอยู่ข้างบน ไปครับ ติ้งดิ ติ้ง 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 โอเค หั่นหกชิ้น หกชิ้นเป็นพื้นฐานแล้วกันนะ ฟาบเสิร์ฟ โอ้โห หนึ่งจุดเจ็ด ขอบคุณมาก แจ่มมากเลยเพื่อนขอบคุณ ครับผมต่อไปครับลูกค้าคนต่อไปนะฮะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย น้องหนู ฉันอยากได้ two mushroom pizza please ได้เลยครับผม two mushroom นะ two mushroom ก็ two mushroom two mushroom นะครับผม two mushroom two mushroom two mushroom อืม อ้าว ชิบหายละ เอ่อ two mushroom นะครับ two mushroom ผมขอใส่ชีสไปด้วยแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำใหม่แล้วกันครับผม เดี๋ยวเราทำใหม่ เดี๋ยวเราขอทำใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราส่งไอ้นี่ไป เราอาจจะโดน refund แน่ๆเลย two mushroom pizza อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้ว่าก็เอาไว้ตรงนี้นะ ส่วนอันนี้เอา เอาทิ้ง อ่า โอเคครับผม อันนี้หั่น หั่น หั่น โอเค อันนี้หั่น หั่น หั่น โอเค ไป ขอให้ได้ ขอให้ได้ ปุ๊บ โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งแปด แจ่มครับผม ได้น้อยแต่ก็ยังได้อยู่ โอเค ตอนนี้ หนูขอโทษนะ ร้านปิดแล้ว โอเค อ่ะ อีกแล้วเหรอ สวัสดีเพื่อน วันนี้ฉันขอ extra pizza ได้ไหม extra pizza โอ้โห เฮ้ยเพื่อน วันนี้ขอโทษนะ วันนี้พอดีว่าต้อง save เงินอ่ะ ขอโทษ ขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอโทษนะ ต้อง พอดีว่าต้อง save เงินแล้ว ต้อง ต้อง save เงินจริงๆ ขอโทษ ขอโทษ วันที่แปดของเรานะครับผม โอ้โห ได้เงินมา เจ็ดสิบสาม นะครับ ได้ทิปมาอีกหก โอ้เย่ ทุกคนผม อ่ากูหน้ากูตากลับมาได้แล้วนะครับ เราได้เงินกลับมาอีก สามสิบเอ็ด เหรียญนะทุกคน โอ้โห ดีมากครับ ดีมากครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอจบไว้ที่วันที่ แปด ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่นวันที่ เก้า กันต่อแล้วกัน มาดูว่าเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยผมจะมีสูตร pizza อะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ